เดี๋ยวทุกคนเอ้ย เถียงนาเจ้าบุญอุ้มนะ จะเป็นโหโหอันนี้โหวิทเนาะโหโหส้มไทยนี่ เพราะเรื่องนี้นะขึ้นยาก ขึ้นยากทุกคนเลย อันนี้เป็นลีของเพิ่นนะบัดนี้มาฮอดลีเพิ่นได้บัดนี้ สวัสดีทุกคน วันนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเฮิรนเจ้าบุญอู้มนะเจ้าบุญอุ้มในสมัยก่อนก็เป็นเชื้อเจ้านะแต่ว่าถ้าว่าผู้ใดมีอายุ อ่าหลายๆแน่ก็จะรู้จักเพิ่นเป็นอย่างดีก็แต่ว่าอายุวังสามสิบลงมาก็รู้จักแต่เรื่องเล่าหรือประวัติศาสตร์ประเภทนี้หั้นนะ แล้วเจ้าบุญอุ้มนี่ อ่าในพันเก้าร้อยหกสิบแปดนี่เพิ่นได้ยินเพิ่นไปประเทศฝรั่งเศสนะและก็สิ่งที่อยู่ก็คืออ่าเถียงนาเพิ่นอยู่บ่อนที่เฮาอยู่เถียงนาเพิ่นนี่ตรงข้ามกับอ่าบ้านค่ำ บ้านค่ำนี่ขึ้นกับแก้งกอกเมืองจำพรเด้ แต่ว่าอันอันเฮิรนเถียงนาที่เพิ่นอยู่นี่บ่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์เด้ บ่ได้อยู่ประวัติศาสตร์คือจังอันน่ะอันน่ะจำปาสักพาเลทหรือประมาณนี้มีแม่นได้แต่ว่าเฮิรนเพิ่นก็อยู่แถวแก้งกอกก็มีแต่ว่าบ่ได้ออกในประวัติศาสตร์แต่อันนี้คือลีนี่ลีนี่คือเหมือนเหมือนกับว่าอันที่ดักป่าของเพิ่นน่ะนะเพิ่นเฮ็ดไว้และก็ก่อไปอย่างดีตามที่ถามหัวหน้าทีมเฮามาและก็มีเถียงนาเพิ่นแหละก็แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องกันไปเบิ่งนำกันนะทุกคน เฮาก็ขี่เฮอค่อยเลาะไปเด้อพ่อบอนจุดที่เฮาอยู่นี่ก็เป็นนั่นน่ะ เป็นเป็นเป็นระเวิงระว่างนะเป็นบ่อนที่ทำเป็นบึงว่าง่ายๆซะ บ่อนที่เฮาอยู่หม้องนี้นะ เขาเอิ้นว่าวังเสด็จ วังเสด็จของเจ้าบุญอู้ บ่อนเพิ่นหากินอยู่แถวนี้ และ ทางพุ้นน่ะก็จะเป็นอาณาเถียงนาแล้วนี่เฮาไปเบิ่งเถียงนาเพิ่นก่อนนะ ไปเบิ่งเถียงนาเพิ่นปุ๊บแล้วก็ไปเบิ่งลีเพิ่นนั่นน่ะลีเพิ่นอยู่หั่น เด้อันนี้เป็นเป็นโกนโฮย โอ้ เด้ ให้เติบได้ ได้บ่ปลานะ ได้ตัวหนึง <laughs> โอ้โห หักกะลงบ่ อ๋อปกติได้ จักโล เมื่อวานได้จักโลวานนี้ อ๋อ ว่าจะไปเยี่ยมใช่ว่าว่าตัวเดียววะ <laughs> โอ้ คืนนี้แล้วบ่ โธ่ <laughs> คือมาหกแค่นี้ หืม โอ้เอาเอาเอาซะ ไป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 นั่นใดก็ได้นี่ เอ็ด อึบ นี่ อึบ อึบ อ้าวบาดนี้ โอเค เอามาบาดนี้ เอออ่ะ
เดี๋ยวได้ลงมาแล้วเอาเรือเข้าไปจะได้เมื่อแล้ว
<laughs> บ่มีไฟไปดอกโอ้ต้องเข้าป่านี่อีกเพื่อจะฮอดดันเทียงแล้วกัน
อืม
อ๋อ
ผมก็จะโดนนะ
มาส่งอันที่น้ำมีท่วมมาส่งเราอยู่
มาอยู่แล้วอยู่ก็ได้ยังไม่ได้ป้านคัน
อ๋อท่านป้านขั้นเนาะอ๋อกับคนไม่หาอยู่หากินแล้วมาอยู่แถวนี้เขาก็เนาะ
ก็ขึ้นมากินข้าวนี่นะครับ
กูจะหลักเลยมันชื่ออยู่นี่ วันเฮากับสิบูว่าพี่แล้วบาด
เออ
เออสุดท้ายบ่รู้
หกเนาะอ๋อเอาไป
โค้งที่กันขนาด
เอาไปเฮ็ดเช้าเลย
อ๋อมีเห็ดขาวพร้อมบัดนี้โอ้ได้เห็ดขาวนี่
นี่มือมกเนี่ยครับลูกกับเมียกินอยู่เฮือน
ว้าตัวเห็ดขาวนี่ทุกคนนี่นี่
เอาไหม
นี่เห็ดขาวนี่
เฮ้ยมองเห็นแล้วเลย
เอาเอาไหมนี่ อ๋ออยู่ไม่จิกเนาะ
มาก่อนมาก่อน
เอ้าอันนี้บ่เฮิดแล้วนะ
เออนี่
โอ้บ่แม่นเฮิดเถียงหน้าโอ้เด้ทุกคนเอ้ยเถียงหน้าจะบุญอุ้มนะโอ้อันนี้เนาะอันนี้มียักษ์แทงยังสินี่
ถูก
ฮะ
ไว้เลย
ที่แม่นได้ยินแต่เขาเขาเว้าหมู่คู่เขาเว้าว่า
ฮะ
อันนี้เป็นบอลครั้งนักโทษเขาว่า
อันนี้ไหน
แม่น
บทคำโทษ
แม่นหมู่คู่เขาเว้าอ่ะทุกคนก็บ่จักไปได้ดอก
ขึ้นไปเบิ่ง สั้นบ่เป็น
เอาวันนี้ขึ้นขึ้นเบื้องนู้นบ่นี่
ขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งตัวนั้นก็ได้
นี่
ตัวนี้ได้ใช่
ขึ้นเบิ่งพวกแดงเนี่ยก็จะ
ขึ้นว่าขึ้นยาก
ฮะขึ้นเบื้อง บอกบอกขึ้นเบื้องก่อนขึ้นเบื้องก่อนอยู่จักว่าเพลืออยู่แน่นี่ฮะ
มันขึ้นยากตัวนี้
บอกขึ้นยากค่อยขึ้นเองโอเค
สไตล์เดียวกันกับตัวนั้นได้
ฮะ
สไตล์เดียวกันกับตัวน้อย
อ๋อ
ตัวนั้นขึ้นง่ายกว่า
อ๋อจะตาเดียวกันเนาะ
สไตล์เดียวกัน
อ๋ออันนี้มันมันอันนั้นอ่าเขาเอิ้นว่าบริเวณเฮิรนเพิ่นนี่เนาะ
บริเวณนั่นแหละ
บริเวณเถียงนา
แม่นนะ
โอ้
อยู่ตะกี้นี่
เอานะ
มีปูนจะข้าวตะกี้ยัง
แต่จะเข้าสมัยก่อนก็เฮ็ดปูนเนาะก็ก็ไม่
คนมาปูนี่เนาะ เบิดได้โตนบ่ได้
แต่เข้าฝรั่งเนี่ยเฮ็ดนี่เพราะว่าอันในสมัยก่อนเพิ่นก็ไม่แบบติดพันกับฝรั่งนะอ๋อ
โอ้สมัยตะกี้บ่รู้สมัยปี
เบิ่งดูนี่ความกว้างเท่าไหร่เอาประเมินเบิ่งดู
ว่า
ประเมินเบิ่งดูประเมินด้วยตาเอา
ประมาณเก้า
ฮะ
สิบ
สิบทางไหน
สิบแปดหรือเก้าพุ่นแหละนี่
ฮะ เนาะสิบแปดคูณสามเนาะ
นะเก้าเก้าเมตรพุ่นแหละ
เบิ่งเด้อเบิ่งขี้หินก่อนอันนี้นี่ขี้หินนี่คือสิแม่นว่าเอามาจากแถวนี้เนาะนี่มาผสมมานะ
เออ
นี่
หินห้วย
ทรายทรายไปแถวปูนนี่แต่ว่าเอามาจากต่างประเทศพุ่นเอามาจากไทยหรือว่าเวียดนามหรือ
ใช่ไม่ใช่
ปูนสีเทาเนาะ
หรืออาจจะมาจากฝรั่งนะ
ยางใหม่ยางยังบ่แม่นเนาะ
เออ
บ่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 
เป็นปูนเนาะเพราะว่าเห็นพอเห็นเหล็กเห็นหยัง
เพราะว่า อายุนี่ประมาณประมาณแปดสิบปลายปีอายุนะ
อืมพวกมาหลบ ฝนเวลาฝนตกเดี๋ยว
อ๋อ
อันนี้อ่างน้ำเลยเต็มตึ้งอยู่
อ๋ออันนี้อันนี้เนี่ยชาวบ้านก็จะมาลีอันนี้เนาะ
เออนี่ฝน
มาลีแบบอันฝนตกห้ำตกอย่างเนาะ
เออฝนตกเข้ามาเหรอนี่เข้ามา
อ๋ออันนี้อ่างน้ำเพิ่นนี่เนาะ
อืม
คือสิแม่นมงคลโคนี่เนาะ
เออบนอาบน้ำมันยังไงเลย
อ๋อ
แห่งน้ำเลย
อ่างน้ำนี่ประมาณอันนี้อันน่ะเมตรปลายเนาะ
สองเมตร
สองเมตรสองเมตรคูณสามเมตร
ตัวนั้นนี่ตัวนี้เมตรห้าสิบตัวนี้สองเมตร
ดิ
ตัวเมตรเช้าตัวนี้สองเมตรไป
นี่มีแต่กระปาดอยู่นี่
สองเมตรห้าสิบตัวนี้
โอ้ดิ
ตัวนี้ประมาณเมตรห้าสิบตัวนี้สองเมตรห้าสิบ
อืม โอ้ ถือว่าแน่นหนาเนาะ
โอ้ยรับประกันเลย
โอ้รับประกันเลยว่ะ โอ
รุ่น้
ถือว่าโครงสร้างนี่เฮ็ดได้ดีนะ นี่นี่นี่
เป็นเล็ก
แบบอันอันเล็กอันน่ะกระดูกงูอย่างนั้นนะนี่นี่ก็จะมัดถือว่ายังโอเคนะ
เล็กก็อย่างนาเนาะ
นังดาเลยนะ โอ้ แบบคือคือมาตั้งอยู่กลางโน่นบ่นี้เนาะ
โอ้ย
<laughs>
บนหน้าเล่ากันเลย
อืมอันนี้เนี่ยบนบน
อันนี้คนออกน้ำนี่ไหนตรงนี้
บนห้องน้ำ ห้องน้ำอันนี้โอ้ห้องน้ำสมัยก่อนเนี่ยบัดนี้เนาะห้องน้ำสมัยก่อนเนาะ
เลิกจะได้ได้ค่ะ
โอ
กลุ่มลงไปเลยก็ตัวหัวเยอะลงไปด้วยหัวจะหลุมบ่
้ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นโหโหอันนี้โหวิทเนาะโหโหส้มไทยนี่
เลิกเลย อืม ดินหินอ่อนนี่
อืมนี่หินอ่อนนี่ โอ้อันนี้ห้องน้ำอันนี้
อืม
ลึกทีเดียวนี่โอ้ ค่อยลงไปเนี่ยโอ้สุดสุดสุดเสียงตาเนี่ยดูมืดนะ
สังกะสีมันยังมันเฮือนแต่คือเขาสิมาเบิดเนาะ
ฮะ
เอาแต่ข้าตะกี้มันก็สิมีสังกะสีมันยังตะแกงเนี่ยเขาสิมาเบิดแล้วแต่เขา
มีสังกะสีแล้ววะนี่เนาะ อืม โอ้
มาก่อใหม่ เอาต้น
บัดนี้อันตัวนั้นกับตัวนี้นี่คือในมันอันเดียวกันเนาะ
เออเดียวกันตรงเดียวกัน
โอ้
อันนี้
ไปขึ้นเบิ่งปะ
เห็นไหมน่ะเป็นนี่
ขึ้นยังไง
เป็นนี่ใช้เลยนี่
ขึ้นที่ก็ได้
ไปปะ
เออ
เอายูฮูจักนะ
เออไปขึ้นพวกกระทิง
ยูฮูจักว่าอ่าทางเทิงเป็นเรื่องเขาขึ้นเบิ่งบัดนี้ นี่เรื่อง
เอ๊ะเหยียบปากอ่างขึ้นเลย
ต้องเป็นใต้คลองเนาะอะไรเนี่ย
โอ้
ใต้คลองเนาะ
คนเด้
หินกับหิน
บ่อันเพิ่นได้อยู่จบเจอบ่
ว่าย
ฮะ
อยู่แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้เอาเอาขึ้นเบิ่ง
มาอยู่แล้วที่มาเห็ดเนาะมาเห็ด
ได้บ่
เอาขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งบ่ได้ ถือว่ากว้างเติบเนาะ
เอาเบิ่ง
อันนี้ไม่ยั้งซะนี่ซะ ฮะ อ๋ออันนี้ก็ทางน้ำนี่กันเนาะ
เออ
มีแต่ไข่กับปาด <laughs> โอ้ นะ มีแต่ไข่กับปาด อันนี้ชั้นที่สองอันนี้นะเอาขึ้นมานี่ ถือว่ากว้างได้นี่ก็ดีสี่เมตรพอได้นี่
ว่านะสี่เมตรหอดแล้ว
นี่ นี่ โอ้ เนาะ พี่ลึกเนาะ โอ้ตัว
หนาครับเนาะ
อืมหน้าคักอะไร
เก้าเซน
เราก็สร้างมาอยู่เนาะเจ้าบุญอุ้มกูเนาะ <laughs> เถียงหน้า <laughs> โอ้ตัว วันนี้อันนี้นี่คือจักพี่เลึกใช่ไหม อันนี้ในห้องน้ำชั้นสองพ้นบ่เลยจึงได้เบิ่งก่อนทุกคนเลย อืม ดิห้องน้ำอ๋อห้องน้ำชั้นสอง ได้นี่ อันนี้คืออันบอลอันนั้นอันนั้นขี้เพิ่นอันนี้ บอลเพิ่นอันห้องน้ำชั้นสองอันนี้บอลเพิ่นขี้นี่ นี่ อันนี้ตันแล้วนี่ นี่ อันนี้โถ นี่ อันนี้บอลไว้อันทิชชู่นะบอลไว้อันกระดาษเช็ดก้นไว้ง่ายใช่นี่ บอลไว้ นี่ บอลนี้ไปเบิ่งตอนนั้นบัดนี้ โอ้โห สูงเนาะสูงสูงว่าจังแมต
สูงบ่
อืม
สองเมตรกว่าสามเมตรได้บ่
ความสูงนี่ได้
สามเมตรเนาะ
จากดินประมาณสามเมตร
โอ้ เทงหน้าเพิ่นเนี่ยเฮามีฮู้จักว่าเพิ่นสร้างในปีคศโล แต่ว่าถ้าว่าเพิ่นมีอายุในตอนนี้นะคือหนึ่งร้อยสิบสองปี เจ้าบุญอุ้มนะ แต่ว่าค่อยคิดว่าเดาบ่ประมาณแปดสิบปลายปีที่แล้วหรือเก้าสิบปีที่แล้ว อันบอลเพิ่นอันนะเทงหน้าเพิ่นนี่นะ บัดนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งมงนะ อ่ามงนั้นในคืนว่า เป็นคุก ของนักโทษบ่หรือเฮามีฮู้จักนะไปเบิ่ง มันจะคล้ายคือบ่อนเก็บน้ำแบบประมาณนี้นะ อ่ะมานี่ อ๋อ ทุกคนนะ คันถ้าพอเลิกลงไปนี่นะแล้วนะ พอเลิกลงไปนี่นะถือว่าขึ้นมาไม่ได้เลยนะตรงนี้นะ โอ้โถ สูงนี่ก็สามเมตรไปปลายนะอันนี้นะ ถือว่ากว้างนี่ก็สามเมตรนะ อันนี้ สองเมตรปลายหรือสองเมตรห้าสิบนะความกว้างนะ ได้เฮ็ดสล็อกลงตรงนี้เลยนะ นี่ โอ้เข้าไปหิมได้ไม่ได้ <laughs> โอ้ บัดนี้ตามการบอกเล่าของเขานี่มันไม่ไม่ยั้งเสร็จตัวนี้
นี่บ่
อืม
เขาว่ามันเป็นบ่อนขังนักโทษ ตัวนี้นั่น
บนคันนักโทษ
บ่อนขังนักโทษเขาว่า
อ๋อใช่ว่าเถียงหน้าใช่ว่าเฮิรนใช่เพิ่นมีบนคันนักโทษ
ตามคำบอกเล่าของเขาหั่นแหล้วว่าอันนี้ก็บ่ค่อยปานใดดอก
อ๋อ
เรื่องประวัติศาสตร์นี่ก็ได้
อืมฮะนะ อันนี้ไหมอันนี้นะ
ยินแต่เขาว่าว่า
โอ้ อันนี้เนาะ สูงเติบได้ ถ้าว่าเพลอลงนี้นะ เพลอลงนี้นะขึ้นยาก
ขึ้นยาก
ขึ้นยากทุกคนเลย
นอกจากที่เอากันได้
นอกจากว่ามีผู้มาซอยปุ๊บแล้วเอาเอาเอาไม้ลงไปนี่มากาดนี่ไม้ยังไผ่มาก้ายนี่นะแล้วผู้ผู้รักโทษขึ้นมาได้ แต่ว่าลำพังว่าแบบนี้นะแล้วทราบ ขึ้นมาไม่ได้เลยนะ
ได้เรือเนาะ
หึขึ้นมาไม่ได้เลย โอ้ตัวนะ นะความเลิกนะพวกนะ ถือว่าทราบปูนจุบเจอนะ เนี่ยขึ้นมาได้นะเนี่ย
ทำ
ขึ้นมาได้เลยมีซองได้นะตอนนั้นก็แม่นนะ
ลงไปนานจักสองสามคนนี่ก็อยู่แล้วเนาะ
อืม
ที่เหี่ยวอยู่นานแล้ว
เออ นี่ เป็ด
ผมมีว่าขี่บ่
บ่มีวงขี้ได้
โอ้ย
บ่มีปิตูทางเฮาคือทางเดียวคือทางเทิงนี่นะ โอ้
เรียกว่ากันครั้งกันโทษกับขี้เหี่ยวอยู่นานโอ้บ่ไหวจังเนาะ
<laughs> อ่ะวันนี้เฮาไปเบิ่งตัวนั้นบัดนี้ ตัวนั้นกับอ่าทางขึ้นกับยกกับปีนต้นไม้ขึ้นตัวนั้นนะปีนต้นแดนขึ้น ไปบัดนี้เฮาเบิ่งมองนี้บัดนี้ เอา เดี๋ยวสิขึ้นหนึ่งลองเบิ่ง มาบัดนี้ อึ๊บ นี่ หาตัว เบิ่งก่อนบัดนี้
คือตัวไหนอยู่
คล้ายๆคือกัน คล้ายๆคือกันแต่ตัวนี้ใหญ่กว่า นี่ ว้าตัวน้ำเต็มอยู่ โอ้ ตัว โอ้นะ เทสเทส นะ ว้าว อันนี้กับประมาณ สามเมตรคูณสามเมตรนะตัวนี้ อันนี้มงกันอันนี้อยู่นี่ โอ้ ถือว่าลงนี้ก็ถือว่าแล้วเลยนะทุกคนนะขึ้นมาไม่ได้ เกินว่าคุกนะเป็นสองบอน บอนนั้นกับบอนนี้นะ โอ้ บอนที่ บอนเถงหน้าเพิ่นอยู่ที่กว้างประมาณบางสิบปลายเฮกตาร์นะมันเป็นเกาะทุกคนเลยเป็นเกาะและน้ำเนี่ยอ้อมนะแล้วทัดไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นลีหรือบอนที่เล่าเอาป่านะไปเบิ่งเบิ่งบอนที่เล่าเอาป่านะบัดนี้ อันนี้เป็นลีของเพิ่นนะบัดนี้มาฮอดลีเพิ่นได้บัดนี้ ลีเพิ่นนี่ก็คือเฮ็ดตันโหยนะ อันนี้ปานได้นี่เพิ่นปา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 นมาปุ๊บเลยนะ อ่าเฮ็ด อัน ลีอยู่ทางกลางเด้นี่นี่อันนี้คือลีเพิ่นนะเออเอาบัดนี้
ทั้งหลัง
บัดนี้นี่ ความกว้างของลีนี่ฝั่งนี้ก็ประมาณว่างสองเมตรห้าสิบนะความกว้างฝั่งนี้นะ ทางนี้ก็สองเมตรห้าสิบถ้าว่าโล่มแล้วก็ประมาณว่างห้าเมตรไปปลายตัวนี้ ห้าเมตรไปปลายแล้วแล้วอันนี้มันยืนออกมา ก็มีฮู้จักว่ามันยืนออกมาเฮ้ยเพลินนะ อาจจะเอาจิ๊บมาเซอร์นะ เด้ทางพุ้นกับป้านเด้ป้าน มาพี่ก็ถือว่าใช้กำลังแห่งคนอยู่หลายเติบ ค่อยคิดว่า เป็นจิ๊บซะ จิ๊บพวกตะพุ้นมันเป็นห้างโต้งมันเป็นมันเป็นโต้งอยู่ตะพุ้นนะ เธอน้ำนี่น้ำไหลมาจากพี่นี่ น้ำไหลในพี่ปุ๊บเลยตกพุ้นเลย โอ้ถือว่าแน่นหนานะ ถือว่าตอนนี้ก็ยืนออกมานี่ก็ประมาณประมาณสามเมตรปลายๆนะ นี่ สามเมตรหรือสี่เมตรนี่มันยืนออกมานี่
เล็กกับป้า อย่างนั้น
คักเนาะ ถือว่าการผสมปูนนี่ก็วิศวะ <laughs> วิศวะผสมปูนนี่ก็ถือว่าแข็งแกร่งขนาดเลยนะ โอ
บ่แม่นดิ้นบล็อกเลยมันเข้าปูนเลยเนาะ
อืมปูนแล้วนะนี่เดี๋ยวเข้าเข้าไปข้างในเลยเอาดิถือว่าฝนตกฝนลิ่นนะชาวบ้านเขาเจ้าก็เข้าไปลี้ฝนอยู่นี่นะถ้าว่ามาหาปูหาปลานะนี่เข้าไปเลยบัดนี้เขาเข้าไปเลยนี่ ถือว่าน้ำเสาะนี่ก็ถือว่าเก่งได้นี่
เอ้ยน้ำเข้าเรื่อยแล้ว
ไปบัดนี้ โอเคเข้าไปข้างในบัดนี้ นี่ ไป น้ำเสาะนี่ก็ถือว่าเก่งนะมุงนี่ ไปบัดนี้เข้าไปข้างใน อ่าเดี๋ยวประเมินดูก่อนความยาวของอันน่ะลีตัวนี้นี่ประมาณบางสิบห้าเมตรนะ สิบห้าเมตร จากคุณพีนะสิบห้าเมตรแม่นบ่
เออ
อืมสิบห้าเมตรนี่ถือว่าความสูงน้ำระดับน้ำมาเนี่ยถือว่าสูงนี่ สูงถือว่าขี่เฮอมาได้นะ นี่อันนี้ทั้งพี่อันนี้ โอ้ ถือว่ามั่นคงเนาะ <laughs> โอ้ บัดนี้นะมาพี่บัดนี้ นี่ นี่ เป็นขั้นมันบัดนี้เอาปะขึ้นเบิ้งบัดนี้ อันนี้นะลีนี่ก็ว่าลีกับแม่นจิ๊บอันนี้โต้งนะโต้งถือว่าถือว่าอันอ่ามันมีตะขออยู่หั่นเด้ถือว่าโต้งเอาลงไปปุ๊บปุ๊บแล้วปลานะก็สิบ่ถึกนะ บัดนี้จุดที่เทินเพิ่นอยู่นั่นหรือว่าเถียงนาเพิ่นอยู่หน้าเถียงเพิ่นอยู่นี่แหละก็ย่างมานี่นี่ ย่างมานี่ ห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตรนึงนะ มึงจะขึ้นนี่เด้ นี่นะ จะขึ้นเด้ อืม
ไม่เป็นไรด้วย
หืม ขึ้นใช่ โอเคบัดนี้เอาขึ้นมาทางเทิงนะ ขึ้นมาทางเทิงนี่จิ๊บของเขาเจ้านะก็จะ มาแขวนนี่นี่นี่อันนี้นี่มงมงแขวนจิ๊บนี่มงแขวนจิ๊บ บัดนี้มีอันปิดเปิดได้นี่นี่แสดงว่ามีลิ้นนี่ นี่ นี่ มีอันปิดเปิด นี่ปิดเปิดไม่ให้น้ำไหลมานะ นี่ เป็นอันนั้นอยู่ นี่ เป็นหูทางกลางเลย การผสมปูนนี่ซื้อว่าคักได้ การผสมปูนนี่ก็ <laughs>
เออแบบดึงขึ้นเอาเนาะ
ดึงขึ้นเอา
ขึ้นตามหูนี่นะนี่
เออขึ้นตามหูเลยนะเป็นมากะล็อกนะคือใช่ไหมนะ
เออ
นี่ดึงชากชากชากมันก็ขึ้นตามในนั้นนี่
เออ
โอปานี่คือสิขนาดแล้วในสมัยก่อนเนาะ
ว่าแล้วกัน
ป้าโธ่
ใช่เวลาอยู่เด้อ
อันนี้อันนี้หลัง ทางหลังมันเนี่ยนี่ชาวบ้านก็จะไปดังไฟแถวนี้นะนี่อันนี้ไม่มานี่นี่ นี่อันนี้มานี่นี่กันนี่ นี่ นี่ โอ้ตัว นี่ ถือว่า ถือว่าอันอันนั้นมันค้ำไว้ให้มันอันน่ะ กันเจินมันนะนี่ กันเจินนี่ มามาพี่เลยมาพี่เลย นี่ นี่คักได้ อันนี้ก็ค่อยคิดว่าเป็นหน้าแล้วนะ ในสมัยก่อนนี่บ่ได้มีว่าน้ำหลายคืนนี้นะเพราะว่าน้ำนี่ก็จะป้านอยู่พุ่น ป้านอยู่พุ่นน่ะ คือน้ำบกเขาเขามีเฮืออันนั้นน้ำมันไหลลงเซจำพรเดี๋ยวเขาจะป้านไว้ป้านเพื่อไม่เฮ็ดอ่าแบบตันไว้แบบอ่าในการเกษตรนะคือหาปูหาปลาประเภทนี้นะ เฮ็ดนาแซงประมาณนี้นะก็ในสมัยก่อนก็เป็นเป็นอันนี้เป็นห้วยนะแล้วเรามาตันห้วยนี่นะ โอ้ ถือว่าขั้นนี่ก็ยาวได้ ขั้นนี่ใหญ่ระดับรถสิบล้อใต้ได้สบาย นี่อันนี้นี่เป็นคนคู่ขั้นมันนี่นี่ นี่ สิบล้อถือว่าใต้ได้นะ หาแต่วลีกันบวิด นี่ อันนี้ขั้น ขั้นหนองสาเรา นี่ พูดเดี๋ยว อ่าตัวมันเฮาก่อนเมื่อก่อนบัดนี้ทุกคนเลยอันนี้คือ บอนหน้าเพิ่นบอนทำมาหากินเพิ่นนะ อ้าวบาดนี้เฮาเมื่อบาดนี้
มา เออ
อ่ะปิดเธอเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ก็ถือว่าว่างหันนี่ ใช้ให้งานคนคือสิแม่นเนาะ
เออ
เรื่องการเฮ็ดคันคู่นี่นะ คันของสาแล้วนี่
ขึ้นแล้วตะกี้
แม้มันกว้างประมาณบางร้อยไปเมตรพอได้คันของสานี่แก
โอ้มาเฮ้ย
มา ไปบัดนี้เมื่อบัดนี้ อ่ะ พุ้นนี่เนาะ แต่พุ้นนี่เนาะคันมันเนาะ
แล้วหอดตัวนี้นี่ได้
เออแต่ว่าทั้งพุ้นกับโลงคือกันเนาะ โลงเนาะ
เดี๋ยวตะกี้แล้วมันห้องมันใหญ่
เออแม่แม่แม่แล้วว่าหันห้องมันใหญ่เนาะมันเป็นโห้ยธรรมดาเนาะ
ธรรมดานี่ ก็ป้านชุดถ้วยเท่านั้น
เออหน้าคันมันจะหันมานี่เนี่ย
เออ
คันน่ะแต่นั้นมานี่นี่
อันนี้ก็ล่ำหัวไปนี่
มานี่ อันนี้ก็ลำห้วยเลิกมันบ่นี่
เออเลิกแล้วเนี่ย
อันนี้คือเอิ้นว่าวังเสด็จแม่นบ่
เออ
อันนี้
ล่ำหัวเลยไป
นี่อันนี้แม่นหมดนี่วังเสด็จนี่ เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวบัดนี้นี่คือหน้าเจ้าบุญอุ้มนะ เจ้าบุญอุ้มก็เป็นกาเป็นเชื้อสายกษัตริย์เป็นกษัตริย์ในสมัยก่อนนะตั้งแต่หึงๆและเป็นประวัติศาสตร์กลายเป็นเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว กลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วไว้ง่ายซะ แล้วก็อ่าซุมื้อนี้ก็ยังเหลือตั้งแต่อ่าเถียงนาเพิ่น แล้วก็หลีเพิ่นนะแต่ว่าเฮิรนเพิ่นนะอยู่แก่งกอกก็มีหลังนึงว่าซั่นแต่ว่าอันนี้บ่ได้ออกทางประวัติศาสตร์นะ อ่าที่ออกประวัติศาสตร์ก็คืออันน่ะจำปาพาเลทบ่หรือว่าหรือว่าอัน อันนั้นแหละแม่นบ่จำปาพาเลทบ่ <laughs> ที่ออกในประวัติศาสตร์คืออันจำปาพาเลทคืออันน่ะศาลาพันห้องเพิ่นน่ะนะแต่นี้ก็กลายเป็นโรงแรมนะแต่ว่าคนโรงแรมในแถวนั้นก็คือบ่ได้อ่าเข้าไปพักบ่เลยนึกว่าญาติ <laughs> นะอันนี้ค่อยค่อยก็ไม่ไม่มาพักผ่อนอยู่บนเคอๆนี่นะแล้วก็ถามชาวบ้านก็จะว่าอันนี้คือหน้าเพิ่นที่จริงเพิ่นว่าเฮิรนที่จริงมีแม่นเฮิรนดอก เป็นเถียงนาเพิ่นบ่อนเพิ่นหาอยู่หากินบ่อนนาเพิ่นอยู่นี่แล้วก็แต่ว่าคือแปลกนะมงน้ำมงอันที่อันน่ะ อ่าบ่อนเถียงนาเพิ่นก็นี่ก็มีคุกว่าซั่นอ้าวเถียงนาก็คือมีคุกสบัดนี้หั้นนะ คือมีคุกแต่ว่าคุกนี่มีสองมีสองบ่อนก็เบิ่งแล้วเป็นคุกอะลีถ้าว่าลงไปหันปุ๊บแล้วเพิ่นก็มีสามารถที่จะขึ้นมาได้คันนอกจากว่าเอาพระจักไพ่มาย่อนแล้วก็กาดขึ้นแล้วก็ไต่ขึ้นมาปีนขึ้นมาแล้วได้หั้นนะแต่ว่าความใหญ่ของอันน่ะ อันน่ะเถียงนาเพิ่นนี่ก็กว้างได้กว้าง อันนี้ก็มันเหลือแต่ปูนนะก็แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยอ่าด้านหลังคาด้านไม้เนี่ยคือเดาะไปตามกาลเวลานะแต่ว่าระยะ อันน่ะบ่อนที่เพิ่นอยู่นี่ค่อยคิดว่า อายุเถียงนาเพิ่นนี่คิดว่าประมาณแปดสิบปีหรือเก้าสิบปีประมาณนี้นะถ้าว่าเจ้าบุญอุ้มยังอยู่นะอายุเพิ่นแต่ร้อยสิบสองปีนะแต่เพิ่นหนีไปอยู่ฝรั่งเศสแต่ว่าการตายของเพิ่นนี่ก็มีรู้จักว่าอ่าตายแต่ปีคศเลยคนในประวัติศาสตร์ก็มีรู้จักไปเลยนะเอ้า ตอนนี้นะพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนบ่นี้พายเฮือเมื่อก่อนเพื่อสิฮอดบ่อนที่เฮาอ่าพักผ่อนบ่อนที่เฮารถเฮาปาไว้ก็ยังพอแห้งนะไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายขอบเจอที่ตามรับชม ขอบเจอทั้งทีมงานอ่าหมู่ <laughs> ที่เขาพามาบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย